สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับส้มฟาร์ม Channel วันนี้นะคะเราไปส่งไก่มาแล้วเราก็จะแนะนำนะคะ หัวอาหารให้กับไก่2 เดือนขึ้นไป เป็นอาหารหมูนะคะ โปรตีนนะคะ โปรตีนก็จะเป็นโปรตีน 18 นะคะ เดี๋ยวจะแนะนำต่อนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำต่อเกี่ยวกับอาหารไก่ไข่ด้วยนะคะ ขอแนะนำต่อนะคะสำหรับอาหารไก่ไข่นะคะ ก็จะเป็นโปรตีนไม่น้อยกว่า 17 นะคะ แล้วก็ จะแนะนำนะคะ วิธีการเลี้ยงไก่ในวันนี้ด้วย อันนี้จะเป็นไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเรา นะคะ นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ที่อยู่ในคอกผสมเล้าผสมนะคะ เรามาดูเด็กๆกันนะคะ นี่ลูกไก่ของเรานะคะ นี่ประมาณได้1 เดือนนะคะ เราก็จะมีอาหาร สำหรับลูกไก่ด้วยนะคะ วิธีการเลี้ยงลูกไก่ให้รอด ก็คือแนะนำว่า ไม่ต้องเอาขึ้นกรงนะคะ เพราะเราไปค้นพบสูตรเลี้ยงใหม่ละ นะคะ เพื่อไม่ให้ไก่เป็นหวัด เราต้องเอาลงดิน แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ ควรอยู่กับแม่ของเขาเลย อยู่กับแม่ของเขามีให้ดูตัวอย่างด้วยสำหรับแม่เลี้ยงนะคะ นี่เห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราให้แม่ไก่เลี้ยงตั้งแต่ เขากกไข่เลยนะคะ แล้วก็ให้อยู่กับแม่ตลอดเลย แล้วก็ลงดินตลอดเลยนะคะ ลูกไก่จะแข็งแรงมากนะคะ แล้วก็จะไม่เป็นหวัดด้วย เพราะแม่เขาจะกกตอนเวลากลางคืน นี่เห็นไหมคะ อันนี้คือลูกไก่ที่ให้แม่ไก่เลี้ยง นะคะ แม่ไก่เขาจะเลี้ยงเอง เขาจะพาลูก ไปคุ้ยเขี่ยหาอาหารนะคะ แล้วกลางคืนเราก็เอามาขังสุ่มไว้ แล้วก็คลุมด้วยเอาผ้าคลุมสุ่มให้ด้วยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ลมเข้า และแม่เขาก็จะกกนะคะ แล้วลูกไก่ก็จะ แข็งแรงมากเลยนะคะ นี่บริเวณที่ไก่ ออกไปหากินหญ้า นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ ให้ไก่ ออกไปหากินหญ้าคุ้ยเขี่ยพาลูกหาอาหาร นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือลูกไก่ที่อยู่กับแม่เขาจะแข็งแรงมากเลย แนะนำว่าให้แม่ไก่เลี้ยงจนถึง2 เดือนนะคะ อ้าวนี่ก็จะเป็นลูกไก่นะคะ ตอนที่โตแล้วนะคะ ประมาณ 2-3 เดือน เห็นไหมคะ แข็งแรงไหมไม่เป็นหวัดเลยนะคะ วันนี้ก็มีเรื่องดีๆฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง ส้มฟาร์ม Channel ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ